แกถูกมาหลายงวดแล้วนะ
ถูกมาหลายงวดแล้ว
แกมีของด้วย
มีของ
มีองค์มีอะไรด้วยแกฝัน
แล้วงวดนี้พอคร่าวๆ
วันนี้ยังค่ะยังไม่ได้เลย
ยังไม่ได้
แต่ตอนนั้นถามเฮียดูมันทีกันเกินไปเนาะมันทีกันมากเลยตอนนั้น
ทำไมถึงว่าทีหมายถึง
ก็มันได้ทุกงวดเนาะ
ได้ทุกงวดอ๋อ แต่ถูกทุกงวดทุกงวดเลยถูกจนเบื่อว่างั้น ไม่ใช่มันถี่อะไรว่าถี่เนาะอะไรเราก็ไม่เข้าใจ
ไม่ถูกถึงว่าที่ผ่านมาเนี่ย
อ๋อไม่ถูกถึงงวดที่ผ่านมา โอ้โหแสดงว่าถูกทุกงวดทุกงวด
93
แต่มันไม่เยอะเนาะ
แต่มันไม่เยอะใช่ไหม
50 บาทงวดละ100อย่างงี้นะ
ทีละ50 บาททีละ100
อยู่นะแต่ไม่ซื้อ
เลข6กับเลขเก้าใกล้เคียงกัน
ซื้อแต่73 37
โอ้ก็เกือบเฉียดตัวเนี่ย สุยสุยเขาเรียกว่าสุยมันสุยซื้อ
600-700ละสองคน
เดี๋ยวงวดนี้ยังไม่ได้
งวดนี้ยังเลยค่ะแต่มันงวดนี้มันจะมีหนึ่ง
มีไหนมีเลข มีเลขหนึ่ง
จ้ะหนึ่งมา
หนึ่งมา เลขอะไรอีก มีตัวไหนอีกไหม มั่นใจว่าหนึ่งมาแน่นอน
จ้ะหนึ่งมาแน่
มีตัวไหนอีกไหมครับ
จ้ะไม่มี
ไม่มีเลย
จ้ะไม่มี หนึ่งเลยแหละหนึ่ง
หนึ่งตัวเดียวคอรอนี่นะ
จ้ะหนึ่งตัวเดียวคอรอ ไปจับเอา
หาจับเอา
ยกหนึ่ง
ฮะ
ที่บอกรูดหนึ่งรูดหนึ่ง
อันหนึ่งไปหาจับคู่เอาเนาะ
ยายต้องพูดนะรูดหนึ่ง
อ๋อ หนึ่งมาแน่ว่างั้นหนึ่งพันธงพันธงก็คือหนึ่งเลขหนึ่งอย่างเดียวเลย ไปหาจับคู่เอา
จะหาจับ
บนหรือไอ้บนหรือล่างหรือว่าได้ทั้งบนทั้งล่าง
ไม่ส่วนมากจะออกล่างนะ
อ๋อหนึ่งเนี่ยมาล่าง ส่วนใหญ่จะมาล่างใช่ไหม
จะมาล่าง
อ๋อ
แกฟันแม่น
อยู่ในหลักหน่วยหลักสิบไม่รู้ ไหนคนไหนแม่น
คนนี้เลย
คนนี้แม่นเนาะ
ถูกทุกงวด
ถูกแทบทุกงวด
แต่งวดนี้ ชอบอะไรงวดนี้
พูดก็พูดไปเนาะ
เอา คนก็นั่งรออยู่นี่นี่คนนั่งรออยู่นี่นี่ก็นั่งรออยู่นี่นั่งฟังนี่ก็นั่งฟังใช่ไหม นี่เห็นไหม
คนขายลอตเตอรี่ก็ยัง
อันนี้คนขายลอตเตอรี่เขาก็นั่งรอฟังนี่เขาก็นั่งรอฟังนะเขาก็นั่งรอฟังอยู่ไหนๆก็ไหนๆแล้วอ่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
ถูกก็ว่าดีเนาะมันไม่ถูกเขาก็ว่าเราไม่ดี
ไม่นะมัน
อย่างนี้เราก็ไม่ใช่คนที่เรามาจาก
ไม่
ใช่ไหมล่ะ
ถ้ารู้ว่าจะออกตัวไหนเนาะไม่ต้องไปนั่งใส่เสื้อคำควงกันขาดไม่ต้องมีรองเท้าแบบนี้หรอกใช่ไหมโอ้โห ใช่ไหม ไม่ต้องไปขายของให้เหนื่อยแล้ว ขับมาในเบนซ์จอดโอ้โหมีคนรับใช้เดินเข้ามาถือร่มให้ด้วยแล้ว
ไม่รู้อย่างนี้ไม่รู้ว่าคิดได้ยังไงลงมาจากรถเนาะคิดอะไรแล้ว
อ๋อเหรอคิดเอาเลยใช่ไหม
ว่ามันคิดอยากลงมานะ
คิดอยากลงมา
เมื่อวานก็ผ่านมาตรงนี้แหละเมื่อวานก็ผ่าน
ผ่าน
ก็ผ่าน
วันก่อนก็ผ่านแต่ไม่ลง
วันนี้มาแต่ซ้ายหน่อยจ้ะ มาจากลงขอ
แมงดาอยู่สุวรรณภูมิ
วันนี้ก็เลยผ่านมาปุ๊บคิดอยากลงมาเลย
ก็เลย
ก็อยากลงมา
ให้มาหนึ่งแล้วเอาไหนๆก็ให้ไปแล้วไหนๆก็
เอาลองซื้อไป13
13
จ้ะ
บนหรือล่าง
ล่าง
ล่างตัวเดียวขอรอ
แล้วแต่เราจะรักเนาะรัก
แคน
ล่างก็รักไป แต่ว่าก็ดูไปก็เลขนี้เลย
13
คือแมงดาไปตรง
เอา13
แมงดาประมาณ
แต่มาจากไหนที่มาที่ไปไหมเลขตัวนี้
มันก็มีมาบ้างเลย
เล่าให้ฟังหน่อย13
ก็ลองดูถ้ามันใช่ก็ใช่ถ้ามันไม่ใช่ก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะ อยากได้กันทุกคนเลย
อาจารย์อูเขียนให้หน่อยอาจารย์อู13ของใครเนี่ย
ของเจ๊เกสร
เจ๊ เกสรเอาไม่ได้มันต้องเขียนไว้หน่อยมันต้องมีที่มาที่ไปนี่ เจ๊เกสร
บ้านยาง
บ้านยางวันตรงมาให้แล้ว13เขียนชื่อเจ๊เขาด้วยนะ
มันอาจจะมีขึ้นมีลงใครจะไปรู้เนาะ
อาจจะขึ้นจะลงใช่ไหม13
แต่เราจะรักเอาเนาะ
13 18ได้ด้วย
ถ้าขึ้นก็14นี่แหละ
เอา3 3ไอ้3นี่เป็น8ได้นะ
จะแล้วแต่
เนาะ
จะแล้วแต่เราจะเอาบวกเอาคิดเอา
แล้วฝันเลขเป็นเลขฝันเลขอะไรครับ
ตัวนี้เหรอ ตัวเดียวเหรอ
ฮะ
ตัวเดียวนี่แหละ
อ๋อนี่ เดี๋ยวชู
พัน
รุ่นเหมือนกันนะ
เหรอ
เยอะ
นี่อ่ะ ของเจ๊อันนี้ของเจ๊เกสรบ้านยาง ฟันธงมาให้ตัวเดียวแขนแขนเด้อพี่น้องเด้อ13ครับ นะบ่ถูกยาวอย่าไปเฮือนเล่าเด้อล่ะ ถูกจังไป งวด นี่ ก็อ๋อถูกกับไปก็ได้บ่ถูกกับไปก็ได้ไปเล่นน้ำกัน เนาะ
แมงอีซ้อนกันนะ
กินแมงอีซ้อน อันนี้ เจ๊เกสรนะครับบุหัว เกสรแปลว่าดอกไม้
ดอกไม้
ดอกไม้ดอกไม้ ดอกไม้นี่ดอกไม้สวยงาม13เนี่ยไอ้3เนี่ยเป็นแปลได้เนาะเจเนาะ
จ้ะแล้วแต่
แล้วแต่สิเอาไปแปลแต่ตรงๆตัวเดียวแขนแขนน้อยคนสิให้ตัวเดียวได้ครับเนี่ย
บ้านยางอันนั้นบอกหรือยางเตี้ย
ยางอันนั้นจ้ะ
ยางอันนั้นอ๋อบ้านยางอันนั้น
ยางอันนั้น
13 13 18ก็ได้นะครับ
ออกเรื่อย
เห็นอีกรอบนึง
บ้านยางที่ไกลๆนั่นก็ หัว
นี่ไกลอบตนี่นะ
เอาผู้ใดไปทำข่าวให้ครับ
คนสุรินทร์ทีวีนั่นแหละ
ฮะ
สุรินทร์ทีวีนี่
แม่นเอา ตรงๆผู้ใดทำข่าวให้
สุรินทร์ทีวี
อามุด
สมุด
แม่นบ่
จ้ะแม่นสมุด
เมืองไหนดินี่
อันนี้โมแมน อันนี้โมแมน สมมติแน่นอน
ตอนนี้บ่แม่น
เนาะ
แทนบ่
แมน
ผมนี่แหละเป็นคนทำข่าว
นี่แหละ
อ๋อ ไม่รู้เนาะ
มุดทรงเด้
เห็นแต่สมมติ
บอกผมไปเองเลย
ไปเอง
ไปเจอครั้งแรก
แมนบ่
ไปเจอครั้งแรกและครั้งที่สองไปเจอครั้งแรกถึงครั้งที่ไหน
รู้จักไหมอนุรักษ์นึกดีอนุรักษ์
ผมจำไม่ได้แต่ผมไปทำข่าวอยู่ ข่าวที่ ดังตอนนั้นจะมีคู่กับอะไรนะคู่กับหลักกิโลใช่ไหมวันนั้นที่วันที่ผมไปนี่ ลมเฉยๆตอนที่อะไรตอนที่มีลม
พายุ
ที่เป็นพายุแล้วมันไปออกเลขท้ายของผมใช่ไหมเลขท้ายรถของผมรถเก๋งอ่ะ ผมไปจับรถเก๋งพากันไปจับอยู่สื่อล่มแมนบอแต่
ล่มบ่ถือรถ
ล่มบอแมนไอเนี่ยก็ ขา
ร่มนะ
บอแมนขาเต้นบอถือรถมันที่ลงมันมีคนมาทะ
ในสวนได้นั่นน่ะ
มัน
ลงมาตรงนี้นี่แหละ
เนาะ เป็นรอยไหม
เหล็กไม่มีเหล็กลงมาร
อยเก่าหรือเปล่าวะ
รอยเก่ารอยเก่าไม่โดนไม่โดนอะไรเลยนะ
มันไม่โดน
ไม่โดนเหล็กก็ไม่โดนเนาะ โอ้ หนึ่งใช่ไหม
ใช่ค่ะพอกรมศิลป์ไปแป๊บเดียวลมมา
ลมมาเลยวิ่งกัน
วิ่งไปตลอดอ่ะ
ไหม
คนลุกไปหมด
เนี่ยขนลุกใช่ไหม
วิ่งไม่ทันดูเนี่ย
ผมอยู่ในเต็นท์รถไม่โดน
รถโดนไหมคะ
ไม่โดน
รถก็ไม่โดน
รถไม่โดนอ่ะ
ไม่มีใครโดนดูเต็นท์เนี่ย
เต็นท์นี้อยู่ทำบายแต่มีสองเต็นท์
คนอยู่เต็มอ่ะเต็นท์เนี่ย
มีสองเต็นท์นะฮะดูนะฮะ
342
342แล้วอะไรอีก
5 51
51แล้วคุณป้าเห็นตัวอะไรวันนั้น
38
38
หลานบอกอีก
หลานบอกมีหลานบอกตัวไหน
098
098
084
084 098 084
จ้ะ
อ่ะใครที่ไอ้โบราณที่บ้านยางตำบลยางนะฮะบ้านยางตำบลยางอำเภอศรีขอรภูมินะจังหวัดสุรินทร์ ใช่ใช่ มันไกลไงผมมันไกลตอนนี้เขาไปทำ YouTube
หนูอยู่ที่ไหน
สนม
อ๋อผมอยู่สนม
อยู่สนมนี่นะ
ใช่ใช่ใช่